เดือดจริงๆค่ะเมื่อกลุ่มขวาจัดในอังกฤษค่ะปะทะตำรวจเผารถปาอิฐใส่มัสยิดค่ะคุณผู้ชมคะหลังเหตุไล่แทงเด็กเซาท์พอร์ตค่ะ สำนักข่าว บี บี ซี และรอยเตอร์รายงานเลยนะคะว่าเกิดเหตุประท้วงรุนแรงของกลุ่มขวาจัดของอังกฤษนะคะที่เมืองเซาท์พอร์ตประเทศอังกฤษเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมไม่ไกลจากสถานที่จุดเทียนไว้อาลัยให้แก่เหยื่อเหตุการณ์ชายวัย สิบเจ็ด ปีไล่แทงเด็กในชั้นเรียนเต้นรำและโยคะทีมเทเลอร์สวิฟต์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาส่งผลให้มีเด็กผู้หญิงเสียชีวิต สาม รายและบาดเจ็บสาหัส ห้า ราย ถึงแม้ว่าตำรวจอังกฤษจะสามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไล่แทงเด็กได้แล้วและเชื่อว่าไม่มีความเชื่อมโยงกับการก่อการร้ายพร้อมบอกกับผู้ต้องสงสัยเกิดในเวลส์และอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงแต่กลุ่มขวาจัดปลุกกระแสคาดนะความคาดการว่าผู้ก่อเหตุมีความเกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลามกลุ่มผู้ประท้วงดังกล่าวเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมและเชื่อว่าเป็นกลุ่ม English Defence League ซึ่งเป็นกลุ่มขวาจัดที่เคยจัดการเคลื่อนไหวต่อต้านศาสนาอิสลามนะคะผู้ประท้วงหลายร้อยคนค่ะได้ขว้างปาสิ่งของนะคะอาทิอิฐขวดน้ำหินใส่มัสยิดรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจร้านค้าใกล้เคียงได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากรวมถึงทุบแล้วก็จุดไฟเผารถตำรวจอีกค่ะส่งผลให้มีตำรวจได้รับบาดเจ็บเนี่ยจำนวน สามสิบเก้า นายบางนายได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและใบหน้าและสุนัขตำรวจบาดเจ็บด้วย สาม ตัวหลังถูกผู้ประท้วงปาอิฐใส่ ในวิดีโอที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์กลุ่มผู้ประท้วงได้ตะโกนว่าเราอยากได้ประเทศเราคืนนะคะ นายเคียร์สตาร์เมอร์นายกรัฐมนตรีของอังกฤษได้กล่าวว่าชาวเมืองเซาท์พอร์ตกำลังโศกเศร้ากับเหตุการณ์ไล่แทงเด็กพวกเขาสมควรได้รับการสนับสนุนและการเคารพจากเราผู้ที่ปล้นการไว้อาลัยเหยื่อด้วยความรุนแรงและความอันธพาลได้เหยียดหยามชุมชนเซาท์พอร์ตที่กำลังโศกเศร้าพวกเขาจะรับรู้ถึงกำลังของกฎหมายอย่างเต็มที่ ในขณะที่อเล็กซ์ กอตผู้ช่วยหัวหน้าตำรวจและนักการเมืองท้องถิ่นบอกว่าผู้ประท้วงที่ปะทะกับตำรวจหลายคนไม่ใช่ชาวบ้านในพื้นที่และเครือข่ายมัสยิดของลิเวอร์พูลกล่าวว่ามีคนส่วนน้อยพยายามใช้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเผยแพร่ความเกลียดชังค่ะ